ตอนที่สิบห้า คำสารภาพ ไอรีนไม่ได้ขัดขืนเขาอีก เพราะรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ แรงน้อยนิดของเธอคงเหมือนลูกนกตัวเล็กๆ ในอุ้งมือหมาป่า เธอยอมให้เขาวางลงบนที่นอนนุ่มอย่างว่าง่าย ร่างสูงหย่อนก้นนั่งลงใกล้กัน แม้เสื้อผ้าของทั้งเขาและเธอจะยังเปียก ทำไมคุณอาต้องอุ้มลินมาทานผลไม้ในห้องนอนด้วยคะ ลินเข้ามานั่งเล่นกับอาตั้งหลายครั้งแล้วนะ ยังไม่ชินหรือไง ก็คงจะไม่ชินง่ายๆค่ะ คุณอาทำตัวแปลกๆ เหมือนคนวัยทอง คำก็แก่ สองคำก็แก่ โทสะระลอกหนึ่งผุดวาบ พอนึกถึงมารหัวใจนับไม่ถ้วน ที่เขาต้องคอยตามติดตลอด ก็เพราะว่าเธอเป็นคนสวย ใช่สินะ หนุ่มวัยทองจะไปสู้เด็กๆได้ยังไงกัน เสียแรงที่หลง ชายหนุ่มได้ทีงอน มองดวงหน้าหวานอย่างโกรธขึ้นบึ้งตึง ก่อนที่เขาจะยกสองแขนสะบัดเสื้อให้หลุดออกจากเรือนกายกำยำ หญิงสาวตาค้างมองทุกส่วนสัตว์ร่างกาย ที่สัมผัสได้ก่อนหน้านี้ ไม่รู้ว่าบางคนตั้งใจออกกำลังกายมา เพื่ออ่อยสาวหรือเปล่า มันได้ผลกับคนหนึ่ง เธอเลื่อนสายตาไปอีกทาง เพราะว่าคงทนมองต่อไปไม่ไหว คุณอามาหลงอะไรลินคะ ลินเป็นแค่เด็กนักศึกษา ฐานะกลางๆ แค่หน้าตาดีหน่อย ก็แค่เป็นเน็ตไอดอล เอ๊ะ หรือว่าคุณอาเป็นแฟนคลับไอรีน เป็นครับ ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ แต่มีรูปเก็บอยู่บ้าง ยิ่งตอนนี้ดันเป็นหนักเข้าไปใหญ่ สรันวริศยอมสารภาพตามตรง เรื่องงานอดิเรกเมื่อก่อนตอนเป็นนักเรียนนอกธรรมดาธรรมดา เมื่อบิดาส่งรูปสวยๆของไอรีนมาให้เขาดู เขาก็จะพานยิ้มไปทั้งวัน ถึงความรู้สึกณเวลานี้จะแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง เขาหลงไหลในเนตาสีสดสวย ที่ทั้งไร้เดียงสา กล้าหาญในคราวเดียว เธอกำลังท้าทายเขาด้วยเสื้อนักเรียนตัวเปียก มองทะลุผ่านถึงชั้นใน ปราเสียลายลูกไม้ เผลอมองแล้วก็นึกหงุดหงิด แล้วลินล่ะ ไม่ชอบคนมีอายุอย่างอา ทำไมถึงยอมให้อาอุ้ม ให้อากอด อยากไปกินหมูกระทะกับหนุ่มๆมากกว่าอยู่กับอาใช่ไหมครับ เปล่าสักหน่อย ใครบอกว่ารินอยากกินหมูกระทะกัน ตอนเย็นรินกินแค่ผลไม้ แต่คุณอาแย่งแตงโมรินหมดแล้ว เย็นนี้รินจะกินอะไรนะ เธอยังแหย่คนขี้น้อยใจไม่เลิก ใจหนึ่งก็อยากจะรู้ว่าคุณอาโมโหได้แค่ไหน โดยไม่รู้ตัวว่ามันมากไปสักหน่อย กระทั่งฝ่ามือหนาหยาบ พลันผลักเธอให้นอนราบลงบนที่นอนยวบยุบ เด้งตามน้ำหนักของเธอและเขา เธอยกสองมือขึ้นกอดกุมตัวเอง ถ้าทำอะไรคะ อามีของกินให้รินแน่นอนครับ รินอยากกินแตงโม เดี๋ยวอาโทรสั่งให้คนยกสวนมาเลย เขาเงียบไป โน้มใบหน้าลงกระซิบข้างๆหู หรือรินจะกินอาให้อิ่ม ลองเคี้ยวดูแล้วกันว่าเนื้อโคแก่มันเข็ดฟันไหม เคี้ยวแล้วติดฟันหรือเปล่าไม่รู้ ไอรีนคงได้แต่แซวเขาเล่นในใจ เมื่อร่างหนาเท้าเข้าศอกยันบนที่นอน และด้วยหัวเข่าทั้งสอง ปลายเท้าเย็นเฉียบของเธอลอยจากพื้น อันที่จริงเขาไม่ได้แก่หรอก แม่นวลยังเคยคิดว่าเขาอายุยี่สิบห้าด้วยซ้ำ อาจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ครับ เสื้อลินเปียก เปลี่ยนให้เฉยๆหรือคะ ไหนบอกว่าไม่บังคับ ไว้ใจอาไหมล่ะ เธอไม่ได้ตอบคำถามของเขา แต่ยอมนอนนิ่งเฉย ราวกับว่าเป็นตุ๊กตามีชีวิต ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ ทั้งที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อตัวแล้วในเวลานี้ ขอบคุณที่ไว้ใจอาครับ รับรองว่าอาจะตั้งใจทำให้ดี ท่าทางสะท้านอายของสาวน้อยทำสรันวริศแทบควบคุมตัวเองไม่อยู่ เกิดกลัวใจตัวเองขึ้นมา มือสั่นเทาเปียกชุ่มเหงื่อ เลื่อนขึ้นปลดกระดุมทีละเม็ด ก้มหน้าลงมองงานใหญ่เกินความสามารถ พลางผ่อนลมหายใจหนัก ตั้งสติไม่ให้สั่น ไม่มีทางที่มือไม้มันจะไม่สั่น แต่ด้วยอายุวัยเท่านี้ ถึงสั่นก็สั่นสู้ ในเมื่อเขาเป็นคนหาเรื่องใส่ตัว จึงตั้งใจถอดเสื้อเปียกปอนออก พร้อมด้วยสายตามาดมั่น เหลือเพียงอีกชิ้น คือบราเซียลายลูกไม้เหนืออกอวบอัด ล้นทะลักบนเรือนร่างขาวงาม ลังเลใจอยู่ว่าจะถอดหรือไม่ถอดดี สวงอกยวบยุบตามลมหายใจ ทำเอาเขาแทบคลั่ง มันช่างงดงาม แม้ว่าเขาจะเคยเห็นมานับไม่ถ้วน คงต้องยอมรับว่าเขาชอบสองเต้าตรงหน้ามากที่สุด เดี๋ยวนี้สาวๆไม่ใช้ตะขอหน้าแล้ว ก็มีทั้งสองแบบละค่ะ คุณอาจะถามทำไมคะ เขายิ้มพลางหลุบตามองผ่านสะดือสวยไปถึงข้างล่างอย่างเปิดเผยความรู้สึก โชคดีที่กางเกงในไม่เปียก ถึงเปียก รินก็ไม่ให้คุณอาถอดออกค่ะ แล้วจะคอยดู แค่นหัวเราะในลำคอ ร่างสูงลุกไปหยิบเสื้อนอนลายเดียวกันจากตู้เสื้อผ้า ยังแกล้งเดินช้าๆ เลือกเสื้อนานสักหน่อยให้เธอเปลือยอย่างนั้นเป็นการลงโทษ ไอรีนไม่ได้แค่หนาว มันน่าอายกับการนอนโป๊ให้คุณอาดู ซึ่งเธอก็พยายามที่จะไม่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้การท้าทายของเขา โดยการไม่ยกมือขึ้นปิดมัน นั่นคงจะเป็นเรื่องยากที่สุด เสื้อนอนแขนยาว ผ้าแพรลื่นเป็นเงามันตัวใหญ่มากเสียจนไม่จำเป็นต้องใส่กางเกง มันยาวคลุมเหนือหัวเข่าเล็กมนขึ้นไปเล็กน้อย สีน้ำเงินเข้ม เป็นสีประจำของเขาและเธอ ได้ใส่มันเป็นคนแรก ยังมีเรื่องใหม่อีกเรื่อง คือเขาทำตามคำพูดทุกอย่าง แค่เปลี่ยนเสื้อให้โดยให้เธอถอดเสื้อชั้นในด้วยตัวเอง ส่วนกระโปรงตัวยาวคลุมเข่าเธอเป็นคนปลดมัน วางพาดไว้บนราวสำหรับวางเสื้อผ้า จากนั้นก็นั่งลงที่เดิม คือเตียงนอนของเขา คุณอาจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้รินทำไมคะ เปลี่ยนไปแล้วจะพูดมันขึ้นมาทำไมล่ะ หัวใจหญิงสาวอ่อนยวบหวั่นไหวเพราะความดีของเขา เพราะความช่างเอาใจของคุณอาสรัน ต่อให้เขาจะมีใครหรือไม่ก็ตามแต่ เธอคิดว่าตัวเองเลือกคนไม่ผิด ขอบคุณที่รักษาคำพูดกับรินเสมอนะคะ แล้วเมื่อวันก่อนที่อุ้มรินไปส่ง ไม่เป็นไรครับ ต่อไปนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของอา ถ้อยคำหวานส่งผ่านไปถึงใจเธอ ที่ยิ้มให้เขากระทั่งในแววตาคู่สวย หลังผ่านพ้นการลองใจเล็กๆ ชายหนุ่มโทรบอกเลขาให้ไปซื้อผลไม้มาให้เธอทาน นั่งทำงานข้างกันจนถึงช่วงหัวค่ำ พอเขาทำทีหาวอด บ่นอุบอิบว่าง่วงแล้ว ทิ้งตัวลงบนที่นอนนุ่มใต้ผ้านวมหนาสีดำสนิท ร่างบางสอดซุกตัวเข้าหาไออุ่น สองมือสวมกอดเอวสอบแน่นแทนคำขอบคุณ ไอรินเป็นฝ่ายกอดเขาก่อน เขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ขณะก้มหน้าลงมองคนในอ้อมแขน แล้วก็ต้องผิดหวัง คุณอา รอรินเรียนจบไหวไหมคะ ไม่ไหว ใครรอไหวล่ะ เขาเริ่มเบะปากเอาแต่ใจเป็นเด็ก วงแขนกว้างกระชับกอดเธอแน่นเสียจนเกือบหายใจไม่ออก ไอรินบ่นว่าเขาคิดอะไรของเขากัน พลางหัวเราะคิกคัก แต่เมื่อปลายจมูกรับรู้ถึงกลิ่นกายกรุ่นของบุรุษ อุณหภูมิร้อนวูบวาบประหลาดเกิดขึ้นกับร่างกาย ที่ไม่เคยรับรู้ว่ามีสิ่งนี้บนโลก ลองไปถามเพื่อนๆเธอสิ มีสักกี่คนไม่เคยมีเซ็กส์ ก็มีนะคะ กลุ่มเพื่อนรินส่วนใหญ่เป็นเด็กเรียน รินว่าเราไม่ใช่วัยสืบพันธุ์ เป็นวัยเรียน มนุษย์ยุคหินเก่าล่ะ อายุเท่านี้เขาทำอะไรกัน เราไม่ได้อยู่ยุคหินเก่านี้คะ จะไปสนใจพวกเขาทำไม อาแค่อยากรู้ เอาอะไรมาวัดว่าอายุเท่านี้มีเซ็กส์ไม่ได้ ทำไมวัยรุ่นจำเป็นต้องเรียนหนังสืออย่างเดียว เขาเถียงสาวสายวิชาการข้างๆคูๆ เพราะคิดว่าเธอคงใจอ่อนยอมเข้าใจกันบ้าง ในเมื่อเขาก็เป็นผู้ชายธรรมดา ชอบท่องเที่ยวในวันหยุด เพื่อนฝูงชักชวนไปหาสาวสวยตามคลับบาร์เพื่อความผ่อนคลาย หากเจอคนถูกใจ ก็พาไปเปิดโรงแรมนอนตามวิสัยคนโสด ซึ่งมันคงไม่แปลกสำหรับบ้านเกิดเมืองนอนของเขาที่เปิดกว้างในเรื่องวัฒนธรรมทางเพศ การมีเซ็กส์ที่ไร้ข้อผูกมัดทางกาย ที่ทนนอนนิ่งๆมาแล้วคืนหนึ่ง วันนี้น้องชายตัวดีไม่มีทางนอนตายแน่ เพื่อนรินบางคนมีเซ็กส์ตั้งแต่ม.ปลาย บางคนไม่เคยมี บ้านเขาดูแลลูกหลานดีค่ะ อาจไม่เหมือนที่ญี่ปุ่น อาว่าเป็นเรื่องปกติธรรมชาติมนุษย์ เราป้องกันตัวเองเวลามีเพศสัมพันธ์ วัยรุ่น วัยอยากรู้อยากเห็น ไม่อยากรู้สิแปลกคน อายังเคยอยากรู้ เป็นเรื่องผ่อนคลาย สนุกสนานดีออกนะครับ ไม่ใช่ว่าใครเลี้ยงลูกหลานไม่ดี ให้รินเถียงคุณอาเรื่องนี้เราคงไม่ได้นอนค่ะรินท็อปวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์นะคะวิชาจริยธรรมด้วย แต่เธอสอบตกวิชาเพศศึกษาถึงได้กล้ามานอนกอดเสือโหยอย่างอาแบบนี้นะในตาคู่สวยสีน้ำตาลอ่อนของหนุ่มลูกครึ่งทอประกายวาบคืนก่อนนั้นเธอกอดเขานานแค่ไหนไม่รู้คืนนี้มันแปลกไป รินไม่กลัวคุณอาค่ะรินชอบอยู่กับคุณอาคุณอาใจดีเป็นสุภาพบุรุษถึงบางครั้งจะดุไปหน่อยรินว่า คุณอาตัวอุ่น เธอยังคงชื่นชมเขาทั้งสีหน้าและแววตาเหมือนเป็นเด็กสาวที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยทั้งที่จริงก็รู้อยู่เต็มอก มีอย่างอื่นที่อุ่นกว่าตัวอาอยู่นะลองจับดูสิ เธอคงไม่รู้ว่าเขาต้องใช้ความกล้ามากแค่ไหนกับการสารภาพทางอ้อมว่าทุกวันนี้มีแค่ความหื่นล้วนๆหื่นจนหน้ามืดตามัวและเขาคงไม่อยากเป็นสุภาพบุรุษอีกต่อไป จับมันดูสิ นิดเดียวไม่เสียหาย ตาคมจรดมองปลายจมูกโด่งงามของคนในอ้อมแขนอย่างอ้อนวอนเขาหลอกล่อเธอให้เริ่มลังเล ไอรีนเม้มริมฝีปากเข้าหากันกลอกตาไปมาในสีหน้าใช้ความคิด เป็นจังหวะให้ผู้ชายดื้อดึงคว้าข้อมือเล็กเลื่อนลงจับกลางเป้ากางเกงเปียก แก้มสีขาวนวลเป็นสีซับเลือดเพียงรับรู้ถึงอารมณ์รุ่มร้อนนั้น ท่อนลำขนาดใหญ่เปียกอุ้มเต็มกำมือเล็กทำให้เธอเกิดความอยากรู้อยากเห็นพ่วงด้วยความห่วง และเวลาไม่ได้ทำมันจะปวดไหมคะ ปวดสิครับถ้าไม่เอาออกเลยมันจะค้างอยู่ตรงนั้น สงสารอาไหมล่ะ คุณอาจะไปเข้าห้องน้ำก็ได้นะคะ ทำไมต้องไปเข้าห้องน้ำครับ ลินจับมันสักขนาดนี้อาจจะเข้าห้องน้ำไปใช้มือตัวเองทำไม คนพูดยังหวังด้วยว่าไอรีนไม่น่าใจร้ายขนาดนั้นได้แต่สมเพศเวทนาตัวเองเพราะอย่าเอาจนตัวสั่นแต่ก็ไม่ทำอุตส่าห์รอดูว่าเธอจะทำยังไงต่อ จะให้รินทำให้คุณอาต้องสอนรินนะคะ เธออึกอักบอกก่อนลากมือผ่านขอบกางเกงเข้าไปจับมันตรงๆเต็มมือไม่ได้ใส่แม้แต่กางเกงใน คิ้วเข้มหนาที่เรียบขนานกับดวงตาคู่คมชนชิดติดกันเพราะมือนุ่มนิ่ม ไหนว่าจะให้สอนก็ทำเป็นนี่ พลานร่างกำยำขยับตัวขึ้นคร่อมทับยันข้อศอกทั้งสองข้างไว้ ทิ้งน้ำหนักลงอย่างระวัง สารันวาริศคงคิดว่าสมควรแก่เวลาเลื่อนมือไปดึงมือเล็กออกจากแก่นกายแข็งขึงค่อยโน้มใบหน้าลงปิดเรียวปากอิ่มงามสีชมพูหวาน ดวงตาคู่สวยเบิกกว้างตกใจพริมปิดลงในอีกครู่ เมื่อเขาเริ่มขบเม้มปากล่างของเธอด้วยสัมผัสนุ่มนวล มอบจุมพิตที่ทำให้ร่างอ่อนระทวย เมื่อเขาค่อยขยับอย่างเชื่องช้าลิ้มเลียริมฝีปากงาม ดังดูดกลืนลูกเชอรี่เคลือบน้ำเชื่อมหวาน ไอรินรู้สึกชอบพอการกระทำนั้น หัวใจดวงน้อยเต้นรัวแรงเพียงเขากอดประคองจูบเธอราวกับว่าเป็นแก้วบอบบางแสนล้ำค่า มือหนาตรึงอุ้งมือเรียวเล็กประสานไว้ข้างหมอนอีกข้างหนึ่งสอดเข้าใต้เอวคอบบาง ริมฝีปากของเขาทำงานอย่างไรคนไร้ประสบการณ์ทำมันไปในทิศทางเดียวกันเธอเลื่อนมือขวาไต่ขึ้นโอบรอบลำคอแกร่ง กอดผู้ชายตัวโตอย่างลืมตัวว่ากำลังถูกคุกคามพอปลายลิ้นหนาชอนไชหาความหวานจากโพรงปากยังพยายามที่จะลอกเลียนพฤติกรรมจากการพร่ำสอนบทเรียนจูบ สรันวริศแน่ใจว่าเขาไม่เคยจูบปากผู้หญิงคนไหนบนโลกได้หวานซึ้งเท่านี้แต่เป็นเพราะว่าเธอหวาน ไอรีนทั้งหอมหวานจับตรงไหนมีแต่ความนุ่มเนียนติดมือ กระทั่งว่าลิ้นปากดึงดูดขยับจุดดูบดื่มของมันเองหน้าท้องแบนราบแนบชิดติดกายแกร่งสร้างอารมณ์หวามไหวมหาศาล น้องชายตัวดีเริ่มละเลงความเปียกฉ่ำขณะขยับต้นขาเรียวออกกว้างเสื้อตัวหลวมโคร่งเลื่อนขึ้นสูงจากการถูถ่ายกายร้อนรุ่มที่เกือบจะสมสู่กันไรอากาศลอดผ่านระหว่างเขาและเธอ หลายนานกว่าเขาจะยอมผละจากริมฝีปากงามแดงเจิดเพราะพิษจูบ สองมือเรียวยังกอดรอบคอเขาด้วยท่าทางอาลัยอาวรณ์ ปรารถนาและหวาดกลัวในคราวเดียว รินกลัวค่ะ ไม่มีอะไรน่ากลัวอายังไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นไหม รินชอบอาไหมครับ ไดซึคิเดส ขอบคุณครับขอบคุณที่ชอบอามากๆต่อไปนี้รินอยากได้อะไรอาหาให้รินได้ทุกอย่างเว้นแค่ดาวกับเดือนคงเด็ดมาให้ไม่ได้ดิวไหม คนไม่ใช่เกมนะคะมาเทรดมาดิวอะไร ถามแล้วต้องตอบว่าตกลงหรือไม่ตกลงดิว ในน้ำเสียงเด็ดขาดแววตารูปหยดน้ำแปรเปลี่ยนไปเป็นแน่วแน่เด็ดขาด เขาบังคับให้เธอต้องตอบ ตกลงค่ะคุณอา ดีมากว่าแต่ เขาหลุบตามองหน้าอกกระเพื่อมเคลื่อนไหวตามลมหายใจ เธอไม่เคยทำกับใครมาก่อนเลยหรือ ไม่เคยค่ะ เป็นโชคดีที่ถามความเป็นนักธุรกิจจะทำอะไรระดับสรันวริศคงไม่อยากให้มีปัญหาตามมาในภายหลังรวมถึงเรื่องบนเตียงที่ผ่านมาทุกคนเข้าใจตรงกัน ถ้าทำ ก็ไม่มีใครผูกมัดใครโอเคไหม ค่ะได้ค่ะ เธอยิ้มแต่ด้วยนิสัยแล้วคงไม่ยอมอ่อนข้อให้ผู้ชายคนไหนง่ายๆเธอเสียใจกับถ้อยคำร้ายของผู้ชายใจดีเขาอาจไม่รู้ว่าเธอก็ร้าย คุณอาให้เงินรินเท่าเดิมรินจะมีแฟนหรือรับงานถ่ายแบบที่ไหนก็ได้นะคะ รินมีคนอื่นได้นะคะ ไม่ได้สิอาให้เงินเราต้องมีอาคนเดียวสิครับ คุณอาบอกว่าเป็นค่าจ้างที่รินทำงานแม่บ้านนี้คะ แล้วบอกเองว่ารินอยากได้อะไรได้ทุกอย่าง พูดไม่รู้เรื่องแล้วนะ งั้นไม่ทำค่ะ ยกเลิกสัญญาทุกช่องทาง ตอนนี้ เวลานี้ ลุกออกไปจากตัวรินด้วยค่ะ ไม่เอาไม่เอา ไม่ได้นะครับ เสียงทุ้มอ่อนลงอย่างจำยอม สรันวริศดันเสียดายเธอขึ้นมาเสียอย่างนั้น ถึงเขาจะเล่นกับสาวๆเป็นเรื่องปกติ ถูกใจใคร ก็ตะล่อมเอาเสียหน่อย แต่กับไอรีน รินจะกลับบ้าน อืม เสียงหวานหายลงคอไปพร้อมเรียวปากหนาอยากได้รูป ที่ประกบจูบดื้อรั้น บทคลึงริมฝีปากของเธออีกครั้งยังอ้อยอิง บ้าคลั่งในคราวเดียว สุดท้ายเธอจึงต้องยอมเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอโทษครับ ขอโทษนะ วันหลังอาจจะระวังกว่านี้ ไอรีนส่ายหน้าไปมา ไม่ดีกว่าค่ะ ครั้งเดียวพอแล้วมั้ง รินไม่ทำเรื่องแบบนี้กับคุณอาแล้วค่ะ เธอกำลังพูดเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะ มีครั้งที่หนึ่ง ก็ต้องมีครั้งที่สอง มีต่อไปเรื่อยๆแหละ เสียงหัวเราะชอบใจดังจากมุมปากหนาอยากได้รูป พลันสีหน้าทะเลนเหน็ดเหนื่อย แปรเปลี่ยนเป็นขึงขังจริงจัง อย่าลืมกินยานะ เดี๋ยวอาโทรสั่งเลขาเอามาให้ครับ กินให้เห็นด้วย เรียนกินมาสองวันแล้วค่ะ ยาคุมแบบแผงทานเป็นเดือนอยู่ในกระเป๋า เปิดดูไหมคะ คนได้ยินมีสีหน้าแปลกใจกับเรื่องที่เธอพูด และเธอไม่ได้โกหก เพราะเห็นอยู่ว่าเธอรับประทานยาเม็ดเล็กๆก่อนนอน แล้วบอกว่าวิตามิน คุณอาไม่ต้องห่วงนะคะ รินไม่ลืม รินเรียนเภสัชกรนะ ไม่พลาดแน่นอน ไม่ใช่วันตกไข่ด้วยค่ะ ยังไงก็ไม่ท้อง อ๋อ เตรียมใจเป็นของอามาแล้วนี่ ก็ดีนะ แต่คราวหน้าอาจจะป้องกันเองละกัน คืองานมันยุ่งๆน่ะ เลยลืมสั่งของ แต่ว่าปกติอาไม่เคยลืมนะ เขาคงไม่อยากแก้ตัวไปมากกว่านี้ ในเมื่อมันเป็นหน้าที่ของผู้ชาย ที่อับอายกับงานสด และเขาคงไม่ทำมันอีกจนกว่าเธอจะเรียนหนังสือจบ วงหน้าหล่อเหลาโน้มลงประทับจุมพิตบนริมฝีปากงาม แก้มนุ่มหอม โน้มลงเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อาจจะช่วยเตือนนะ เรื่องวันนี้อาขอโทษครับ ไม่เป็นไร เออ คุณอา ร่างบางแอนก้นงามงอน รับอารมณ์คึกคะนองของคนบนร่างที่ดูว่าคงไม่อิ่ม ชายหนุ่มเพียงลอบยิ้ม พรมจูบบนหน้าผากเนียนเปียกชุ่มเหงื่อ พลางขยับเคลื่อนพายุสวัสดอีกระลอกหนึ่ง ไร้ความเกรงใจ ไร้ที่สิ้นสุดในค่ำคืนอันแสนยาวนาน